สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ฝนสิพามาเบิงเอ่อศาลาริมน้ำของฝนอยู่เมืองไทยนะคะ มีความตั้งใจว่าอยากมีศาลาริมน้ำมีบ้านสวนนะคะมีสระน้ำขุดสระแล้วก็ปล่อยปลาแล้วก็ปลูกผักทุกชนิดปลูกผักผลไม้ทุกอย่างที่แม่ฝนมักนะคะ วัสดุอุปกรณ์ทั้งหมดฝนก็ใส่เอ่อเหล็กล้วนๆนะคะเหล็กทั้งนั้นแล้วก็หลังคาก็ใส่สันไทยนะคะแล้วก็เทพื้นซีแพ็คปูพื้นด้วยกระเบื้องต่อเลยนะคะแม่ฝนจะเน้นความคงทนแล้วก็ คือเฮ็ดเทื่อเดียวบ่ต้องมาต้องมาซ่อมมาแซมเทื่อหลังนะคะ คือเทื่อเดียวให้คุ้มให้ทนทานไปเลยค่ะแล้วก็หลังจากเพิ่นเฮ็ดเสร็จแล้วเชื่อมเหล็กหยังเสร็จแล้วเพิ่นก็ ทาสีนะคะทาสีแม่ฝนเลือกสีน้ำตาลนะคะจะได้ตัดกับพื้นกระเบื้องสีอันเทาๆแล้วก็ทาเคลือบด้วยเอ่อสารกันสนิมนะคะ อันนี้ก็ปูกระเบื้องนะคะ อันนี้ก็คือเก็บงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้เวลารวมๆแล้วประมาณสองอาทิตย์กว่าๆนะคะ ที่เสร็จ ช่างก็ถือว่าเฮ็ดงานละเอียดนะคะ แล้วก็ฝนก็ตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะคะ เพื่อดึงน้ำบาดาลขึ้นมาไว้ ถังพักน้ำแล้วก็ลงสระนะคะ เป็นระบบน้ำหมุนเวียนในสระ ไว้ใส่หน้าแล้งก็นี่ก็เป็นทางเข้าสวนนะคะกะว่าเฮ็ดเป็นทางเข้าบ้านนะคะ ฝนก็ใส่ปลูกแก้วมังกรลงไปประมาณหกสิบกว่าต้นนะคะ แก้วมังกรกำลังงามนะคะ กำลังแตกเพราะว่าปลูกช่วงหน้าฝนพอดีแล้วก็ฝนก็ใส่ระบบน้ำหยดนะคะ ประหยัดน้ำไปด้วยในตัว อันนี้คือบรรยากาศรอบๆที่นะคะ บรรยากาศยามแลงๆ ตรงนี้ฝนจิสร้างบ้านนะคะ ตรงลูกศรนี่ อันนี้ก็เป็นพวกต้นผลไม้นะคะ อันนั้นน่ะจะเป็นมังคุดหรือเปล่าบ่แน่ใจ มังคุดทุเรียน อ่า อะโวคาโด ลิ้นจี่ จักรพรรดินะคะ แล้วก็บักม่วง สารพัดเลยค่ะ ลูกชิด ปลูกทุกอย่างนะคะ ฝนลองให้ยายปลูกเบิดทุกอย่างเลยค่ะ อันไหนที่เฮากินนะคะ นี่ อันนี้ก็หญ้ายังขึ้นสูงแล้ว ยังบ่มีคนมาตัดให้นะคะ รอเพิ่นคนว่างเพิ่นมาตัดให้ก่อน ยามแลงๆยายก็มาเกลี่ยปลานะคะ แกะอ่าเอาปลาทับทิมลง บ่แม่นน้อยๆนะคะกำลังใหญ่กินเหงื่อดีๆแล้วว่า ความสุขของยายยายมักแฮงนะคะ เมื่อยอยู่แต่ว่าเราก็มัก แล้วก็ปลูกผักชีปลูกผักหอม ปลูกหลายโพด ฝนเลยถามว่ายายกินเบิดบ่บ่เบิดก็แบ่งบ่แบ่งบ่เบิดก็ขายเพิ่นว่าพอได้เงินค่าน้ำเพิ่นว่าก็แล้วแต่เนาะความสุขของเพิ่นอันนี้ยายก็มานั่งชมวิวเบิ่งป่าเพิ่นนะคะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วศาลาริมน้ำของยายองค์โถงอลางช้างเหมาะสำหรับปาร์ตี้เลยค่ะ จุคนได้ประมาณสี่สิบถึงห้าสิบคนนะคะ เพราะว่ามันกว้างแฮงฝนก็บ่ได้คิดว่ามันสิกว้างขนาดนี้นะคะ แต่ก็มักค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมและรับฟังนะคะ ผู้ใดมักก็เอาไปเป็นแบบอย่างหรือเป็นไอเดียในการเฮ็ดศาลาได้เลยนะคะ คลิปนี้ฝนก็สิฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ